สวัสดีจ้า ฤดูการเพาะปลูกอ้อยมาถึงแล้วนะจ๊ะ ชาวไร่อ้อยที่กำลังมองหาสารกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยมาใช้ ลองมาฟังวิธีการของเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกกันนะจ๊ะ ตามไปชมกันเลยสารกำจัดวัชพืชที่คุณประเสริฐใช้คือ ชุดแกงซ่าคุมหญ้าในไร่อ้อย วิธีการผสมน้ำ สองร้อย ลิตร ใส่คาร์บกรีน ห้าสิบ ซีซี ลงไปก่อน เพื่อปรับสภาพน้ำ และช่วยให้สารที่ผสมตามลงไปเข้ากันได้ดี จากนั้นจึงผสมอิมาซาพิก และเพนชั่น หนึ่ง ลิตร ลงไปคนให้เข้ากันตามไปชมผลการใช้กันเลยนะจ๊ะ
ผมประเสริฐจิตทองครับ สมาชิกยูนิไลฟ์ครับ
อ่า
อ่า
แปลงนี้แปลงนี้ไอ้เราปลูกเมื่อไหร่นะคะ
ปลูกเมื่อเดือนมกราครับ
อ่า
อ่า ได้หกเดือนแล้วอันนี้
ค่ะ แล้วแล้วปลูกเสร็จแล้ว เรามีน้ำรดไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มี อันนี้คุมแห้งอ่าคุมแห้ง
ไม่มีเลยใช่ไหมฮะเราก็เลยคุมแห้ง
ครับ
อ่าเราคุมแห้งด้วยอะไรคะ
เพนชั่นบวกอิมาซามิกครับ
พาไปดูหน่อยฮะว่าประสิทธิภาพของอีมาซาปิกกับเพนชั่นเป็นไงบ้าง
ครับ
ทั้งพื้นที่เลยนะเนี่ย
อันนี้ครั้งเดียว ครับหกเดือน
โอ้หกเดือนเตียนกิ๊กเลย
แปลงอ้อยของคุณประเสริฐ ปลูกติดอยู่กับแปลงอ้อยของคุณเจริญ ซึ่งใช้ชุดแก๊งซ่าคุมหญ้าในไร่อ้อยเหมือนกัน เราไปฟังความคิดเห็นของเกษตรกรกันเลยนะจ๊ะ
ผมชื่อเจริญเพชรพิน อยู่บ้านตำบลพันเสา
อ่า
อำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ อันนี้อันนี้เราปลูกอ้อยพันธุ์อะไรคะ
ขอนแก่นสาม
อ๋อ ขอนแก่นสามแล้วก็หลังจากปลูกแล้วทำไงกับมันบ้างอะคะ
ก็ฉีดยาคุม
แล้วถ้าเปรียบเทียบแล้วจากการที่เราเก็บเก็บหญ้าด้วยอีมาสปิกกับเพนชั่นเนี่ย ไม่ทราบว่ามีความพึงพอใจขนาดไหนฮะ
ก็พอใจครับการคุมได้ได้นานกว่า
ก็ถ้าเป็นของแปลงอื่นนี่ป่านนี้ก็ต้องไปเก็บอีกรอบนึงแล้ว
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้จะยืดไปได้ยาวกว่า ระยะเดือนอันนี้จะคุมได้นานกว่า
อืม
อย่างตัวอื่นจะใช้อยู่ได้ประมาณไม่เกินสามเดือน อันนี้อยู่สี่ห้าเดือน
อืม อันนี้ก็คือแปลงพันธุ์
ขอนแก่นสาม
ขอนแก่นสามนะคะ ฉีดยาคุมหญ้านะคะ อีมาสปิกกับเพนชั่นนะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภาเรามาดูนะ วัชพืชนะคะ วัชพืชแหวกให้ดูวัชพืชนิดหนึ่งค่ะ เป็นไงบ้าง นะ
เวลาเราฉีดแล้วผลกระทบกับร่างกายอ่ะ ยางยาตัวอื่นอ่ะ เวลาเราฉีดปุ๊บกลิ่นมันจะแสบจมูกแล้วจะอึดอัด ตัวนี้จะไม่ค่อยอึดอัด ปกติผมฉีดกันนี่ อย่างที่ผมฉีดยาตัวอื่น อย่างที่ผมเคยฉีดอะนะ ถือกล้องขนาดลักษณะนั้นอ่ะ ผมอยู่ได้ไม่เกินชั่วโมง ก็อยากให้ชาวไร่ได้ทดลองใช้ครับ จะรู้ว่าของเขาดีหรือไม่ดียังไง ผมพูดไปก็อาจจะเป็นการโม้ให้ลองใช้ดูเอาเองดีกว่าครับ
อ๋อ
พอใช้แล้วเห็นผลก็ ผมคิดว่าผมใช้แล้วดีกว่าที่ใช้ตัวอื่น ให้
นะคะ
ให้ชาวไร่ลองใช้ดูครับ